คือทุกพัก
นมสดสตรอเบอรี่แต่เป็นแบบแยกน้ำอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมทานนะพี่เขาซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน แยกได้ใครที่อยากแยกนะคะเราสามารถแยกให้ได้นะครับ พี่เขาถามไงพี่เขาไปไกล อีกหนึ่งถ้วยถ้วยที่สอง
ใส่ถุงแยกหรือว่าไง
ใส่ถุงแยกหรือใส่ถุงรวม
ผสมแยกค่ะเราอยากมาตะกร้าที่ใส่ของ
เรียบร้อยของพี่เขามีทั้งหมด3แก้วมะพร้าวแยกน้ำหนึ่งกับนมสดราดซอสสตรอเบอรี่แยกน้ำสองแต่เราแยกซอสสตรอเบอรี่ไปให้นะ ไปถึงก็น่าจะละลายพอดี
ใช่เพราะงั้นแต่ละลาย
โอเค เป็นป๊อกเก็ตน่ารักน่ารัก
พอน้ำแข็งไปที่เขาคงได้ดูดน้ำตอน
ที่เขามีไข่มุกด้วยนะ อันนี้ของพี่คิวที่63ค่ะมีเค้กกล้วยหอมกับบราวนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะน้องขออนุญาตสตรอเบอรี่นมสดแยกน้ำแล้วก็แยกซอสแล้วก็มีมะพร้าวนมสดแยกน้ำค่ะพี่เขาไปพายกระต่าย
คิวที่64
คิวที่64ค่ะ
ใครไปใครมาก่อนขึ้นน้ำตกคลองลานคลองน้ำไหลนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวร้านชาไม้กันเยอะๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับบรรยากาศด้านในนะครับโอ้โห อยากจะพาเข้าไปดูมากครับแต่ว่าไม่มีทางจะเดินแล้ว คือทุกพักทางด้านอย่าลืมนะครับผมแวะมาเที่ยวน้ำตกคลองลานคลองน้ำไหลนะครับอย่าลืมแวะมาร้านชาไม้นะครับ